สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับ Short Term Bias เนี่ย มันเป็น Imbalance Down อยู่ เพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไรที่พอราคา pullback กลับไปที่ Initial Resistance Zone ของวันศุกร์นะครับ Seller กลับเข้ามา Active ทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน First Test แต่ราคาก็ลงแล้วทะลุ Medium Time Frame Low ไม่ได้ Buyer กลับเข้ามา Active เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่นี้ระหว่าง Initial Support ถึง Initial Resistance Zone เป็นเหมือนพื้นที่สงครามนะครับ ระหว่าง Short Term Seller กับ Medium Time Frame Buyer เขากำลังสู้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิกิริยาหรือผลออกมาเป็นยังไง มันจะช่วย set Short Term Bias ให้เรานะครับ ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ Initial Support อย่างชัดเจน จะทำให้ Medium Time Frame เปลี่ยนจาก Balance Phase ไปเป็น Imbalance Down ตาม Short Term ไปด้วย นั่นจะเท่ากับว่า Seller Full Control Market ตรงกันข้าม ถ้าราคาเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone จะเริ่มเป็น Warning Sign สำหรับ Short Term Seller โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเบรก ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสาม ได้ จะเท่ากับว่า Short Term Imbalance Down ต้องจบ แล้วตลาดจะกลับเข้าสู่ Balance Phase เหมือน Medium Time Frame นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปอย่างที่บอก ผลของการสู้รบบริเวณนี้ออกมาเป็นยังไง มันจะช่วย set bias ให้เราใน Short Term นะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์เองก็แทบจะเหมือนกับยูโรเป๊ะเลยนะครับ แต่ Market Context ชัดกว่าอีก เพราะจะเห็นว่าหลังจากที่ Short Term Seller เอาราคานั้น break down ลงมาใต้ balance เก้า วันนี้ได้ Buyer กลับเข้ามา Active ใกล้ๆกับ Medium Time Frame Low นะครับ จากนั้นวันศุกร์ Pullback กลับไปที่ Area Breakdown Seller หรือ Short Term Seller กลับเข้ามา Active แต่ราคาก็ลงไป break low ก่อนหน้านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับยูโรเลยนะครับ สถานการณ์นั่นก็คือ Short Term Seller กับ Medium Time Frame Buyer กำลังสู้รบกันอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปอนด์ดอลลาร์กำลังเทรดอยู่ที่ Main Inflection Point ผลออกมาเป็นยังไงมันจะช่วย set bias ให้เราในอนาคตนะครับ ถ้าราคานั้น break Initial Support ได้จะเริ่มเป็น Warning Sign สำหรับ Medium Time Frame Buyer เพราะมันจะมีสิทธิ์สูงมากที่ราคาจะ break Medium Time Frame Low นะครับ แล้วก็จะทำให้ Medium Time Frame ต้องเปลี่ยนจาก Balance Phase ไปเป็น Imbalance Phase ตาม Short Term ไปด้วย ตรงกันข้าม ถ้าราคานั้นเบรกเหนือ Initial Resistance Zone ได้ ก็จะเท่ากับว่า Imbalance Down ใน Short Term ต้องจบ ตลาดจะกลับเข้าสู่ Balance Phase ใน Short Term ไม่ใช่เพียงแค่นั้น มีโอกาสด้วยที่จะกลายเป็น Fail Breakdown Pattern ซึ่งเป็น Bullish Pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Pound Dollar ทองคำหน้าตาคล้ายๆกับ pound dollar ถูกไหมครับ ราคา break down ลงมาใต้ short term balance area ราคา pullback กลับไปที่ area breakdown seller กลับเข้ามา active ตอน first test แต่ราคา break low ล่าสุดลงไปไม่ได้ ต่างกันตรงที่ medium time frame ทองคำนั้นเป็น imbalance down อยู่ก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่ใต้ หนึ่งเก้าหกสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ initial resistance zone ยังมีโอกาสอยู่ที่ seller จะกลับเข้ามา active ในขณะเดียวกันยิ่งราคานั้น balancing อยู่ตรงบริเวณนี้นานเท่าไหร่ ไม่สามารถ break initial support ได้สักที เวลาเบรกต้องชัดเจนนะครับ ว่ามันเบรกจริงเห็นชัดเจน ยิ่ง balance อยู่นานเท่าไหร่ จะยิ่งเป็นสัญญาณบอกว่า short term seller กำลังหมดแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า buyer เห็นแบบนั้นเนี่ย เขาอาจจะกลับเข้ามา active ได้ แล้วเอาราคานั้น fail break down back up กลับขึ้นด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นผลของปฏิกิริยาในการเทรดบริเวณนี้ออกมาเป็นยังไง มันจะช่วย set short term bias ให้เราเหมือนกันสำหรับทองคำดาวโจนส์นะครับ นี่คือผลของ fail breakdown pattern นะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่ seller เอาราคานั้น break down ลงมาใต้ balance สิบห้า วันนี้นะครับ เป็น short term balance area ราคาลงไปถึง medium time frame low แต่เบรกลงไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ balancing อยู่ตรงนี้พักหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอวันศุกร์ buyer เห็นว่า seller หมดแรง เขากลับเข้ามา active เลยกลายเป็น fail breakdown pattern เห็นไหมครับ แท่งนี้พุ่งขึ้นไปค่อนข้างชัดเจน ตรงนี้ stop run เยอะพอสมควรสำหรับ seller ที่ sell แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย short term จากเดิมที่เป็น imbalance down จบแล้วตลาดกลับเข้าสู่ balance phase แล้วมีโอกาสด้วยที่จะเป็น fail breakdown pattern ทีนี้ balance phase ใน short term เนี่ย เบื้องต้นเราเซตไว้ที่ สี่ วันนี้ก่อนนะครับ เวลาที่เรามี fail breakdown pattern เนี่ย สิ่งที่ยากอย่างหนึ่งก็คือ เราคาดการณ์ไม่ได้ว่า balance area high มันจะอยู่ที่นี่ หรือที่นี่ หรือขึ้นไปอีก เพราะถ้าเป็น fail breakdown pattern แบบเพียวๆเนี่ย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ target หลักมันคือ balance area high ของ balancing ที่มันเบรกลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้อย่างหนึ่งว่า balance down มันอยู่ที่นี่ หรือมันอาจจะอยู่ที่ initial support ก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า short term จะเป็นเพียงแค่ balance phase แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าดาวโจนส์อาจจะกำลังเทรดอยู่ที่ fail breakdown pattern ซึ่ง fail breakdown pattern เป็น bullish pattern target แรกของ fail breakdown pattern ก็คือกลาง balance area ที่มันเบรกลงมา นะครับ target หลักหรือว่า target ต่อไปก็คือขอบบนของ balance area ที่มันเบรกลงมาแล้ว fail นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ